สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอที่ครัวอิ่มอร่อยแล้วนะคะ วันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะชวนเพื่อนๆมาทำข้าวหลามมะพร้าวอ่อนกันนะคะเพื่อนๆเรามาดูส่วนผสมและวิธีทำว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราไปเข้าครัวลงมือทำไปพร้อมกันเลยนะคะ ในส่วนตัวข้าวที่เราใช้ทำข้าวหลามมะพร้าววันนี้ก็จะมีข้าวเหนียวเขี้ยวงู ข้าวดำก่ำนะคะ ตัวของน้ำกะทิผสมข้าวเหนียวของเราก็จะมีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย หัวกะทิ เกลือป่นนะคะเราแช่ข้าวหมากข้าวทิ้งไว้สัก 5-6 ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ ข้าวเหนียวดำเราใส่น้อยหน่อยเพราะว่าใส่มากจะพากันแข็งนะคะ ข้าวจะแข็งนะคะ เราก็จะซาวน้ำออกจากน้ำสองน้ำเราจะไปแช่ทิ้งไว้สัก 5-6 ชั่วโมงหรือว่าเพื่อนๆจะแช่ค้างคืนมีเวลามากกว่านั้นก็ได้นะคะ ส่วนผสมของเราวันนี้ก็จะมีถั่วดำนะคะ ถั่วดำเดี๋ยวเราจะไปแช่ค้างคืนไว้คืนหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะได้นิ่มๆหน่อยเดี๋ยวเราจะเอามาต้มนะคะ เราแช่ค้างคืนไว้1 คืน แล้วก็จะมีเผือกเราเอามาหั่นเต๋าเดี๋ยวเราจะนึ่งพร้อมข้าวนะคะ ถั่วเราไปแช่ค้างคืนก่อนนะคะ ถั่วดำแล้วก็ต้มจนนิ่มเราก็จะเอาเลยนะคะ แล้วแต่เป็นเพื่อนนะคะ ว่าชอบนิ่มมากนิ่มน้อยนะคะ ของเรานิ่มแตกเราก็เอาเลยนะคะคราวนี้ข้าวเหนียวของเราได้เวลาเราซาวน้ำเสร็จแล้วเราก็จะนำไปนึ่งกันนะคะ ใช้ข้าวผ้าขาวบางรองนะคะ หรือว่าเพื่อนจะใช้หวดนึ่งข้าวก็ได้นะคะ ถ้ามีแล้วแต่ความสะดวกแล้วจะหาได้นะคะ เราก็เจาะรูตรงกลางนี่นะคะ ให้ไอน้ำระเหยขึ้นมาข้าวจะได้สุกเสมอกันนะคะ ปิดฝาเลย เดี๋ยวเราจะนำขึ้นนึ่งกันนะคะ เราตั้งหม้อซึ้งนึ่งข้าวน้ำเดือดไว้รอนะคะ เสร็จแล้วเรายกข้าวของเราขึ้นนึ่งเลย ค่ะเราจะใช้เวลานึ่งประมาณ 35-40 นาทีเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนะคะคราวนี้เรามาดูส่วนในตัวของมะพร้าวของเรานะคะ วันนี้เราจะใช้มะพร้าว น้ำหอมอ่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาผ่ามาเจาะเอา ที่แหลมๆนะเจาะไป เฉาะไปรอบๆนะคะ งัดขึ้นมาเลยค่ะ นี่อุ้ยน้ำกระจายเลยเสียดายน้ำเดี๋ยวเราจะเก็บน้ำไว้ วันนี้เราจะใช้มะพร้าวขูดมือเองนะคะ เราจะใช้น้ำหอมของมะพร้าวเนี่ยคั้นทำน้ำมะพร้าวนะคะ มะพร้าวอ่อนจะเฉาะง่ายนะคะเพื่อนๆมะพร้าวพอเราเฉาะเอาน้ำออกเสร็จเรียบร้อยเราจะขูดเนื้อข้างในนะคะ ใช้ที่ขูดล้วงเข้าไปนะคะ แต่ไม่ต้องขูดจนหมดนะคะเพื่อนๆปล่อยให้ติดกะลามะพร้าวด้วยก็ได้นะคะนี่นะคะ ส่วนฝามะพร้าวที่เราเฉาะออกเราก็จะเก็บไว้นะคะเราไว้เอาปิดหน้าเวลาเราเอาไปอบไปนึ่งหน้าขนมเราจะได้ไม่แห้งนะคะ ตอนนี้ระหว่างรอเรานึ่งข้าวเรามาผสมหัวกะทิไว้รอข้าวเหนียวเวลาเรานึ่งสุกเราจะมูนกันนะคะ เราใส่น้ำกะทิหัวกะทิลงไปเลยนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บ เราจะใส่ทั้งน้ำตาลปี๊บและน้ำตาลทรายเพราะว่าจะทำให้รสชาติเขากลมกล่อม แต่ถ้าเพื่อนๆจะใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ตัดเกลือลงไปเพื่อรสชาติจะได้กลมกล่อมค่ะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีเสร็จแล้วเราก็จะพักรอจนกว่าข้าวของเราจะสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาราดข้าวของเราที่นึ่งสุกใหม่ๆร้อนๆนะคะ เหนียวของเราก็ได้เวลานะคะเพื่อนๆ ร้อนๆเลยค่ะ เราจะมูนตอนร้อนๆอย่างนี้เหรอคะ กะทิเราจะหยักไว้ราดหน้าอีกด้วยนะคะเราจะราดตัวข้าวเหนียวด้วยไม่ต้องกลัวเขาจะแฉะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะดูดน้ำกะทิลงไปอีกทีนึง เราก็จะมูนตอนที่ข้าวร้อนๆนี่แหละค่ะราดกะทิลงไปเลยนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันผสมให้เข้ากันนะคะเราไม่ต้องกลัวว่าข้าวเหนียวจะแฉะหรอกนะคะเพราะเดี๋ยวข้าวเขาจะดูดซึมน้ำกะทิไปเองนะคะเพราะเดี๋ยวเราก็จะนำไปย่างอีกทีนะคะแล้วเราใส่ถั่วดำไปเลยมากน้อยก็แล้วแต่ชอบค่ะ มะพร้าวอ่อนหั่นซอยก็ได้นะคะถ้าชิ้นใหญ่หั่นซอยไปเร็วเสร็จแล้วเราก็ใส่เผือกหั่นเต๋าลงไปนะคะ คราวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามูนเสร็จเรียบร้อยเราจะตักใส่กะลามะพร้าวของเรานะคะ กะลามะพร้าวเวลาเราจะนึ่งเราจะใช้ถ้วยนะคะถ้วยวางแล้วเอา มะพร้าววางทับอย่างนี้นะคะเขาจะได้ไม่ล้มไม่เอียงไปข้างหนึ่งข้างใดเขาจะได้ออกมาสวยนะคะ เราก็ตักข้าวใส่ลงมาเลย ไม่ต้องใส่จนล้นจนพูนนะคะเราก็จัดระเบียบกดเข้าไปนิดหน่อยข้าวหลามเขาก็ต้องแน่นนิดหน่อยนะคะแต่ไม่ต้องแน่นมากนะคะ เสร็จแล้วเราหยอดน้ำกะทิราดเข้าไปอีกทีนะคะ มะพร้าวอ่อนมาตกแต่งหน้า นะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะตักของเราจนหมดนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนะคะ คราวนี้เราก็ตักข้าวเหนียวใส่กะลามะพร้าวเสร็จเรียบร้อยคราวนี้เสร็จแล้วเราก็เอาฝาที่เราเฉาะไว้นะคะ มาปิดนะคะ เวลาเรานำไปอบหน้าขนมของเราจะได้ไม่แห้งนะคะ นี่ใช้ความร้อน 180 องศา ใช้เวลา 1 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวสุกแล้วเรากลับมาดูกันอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆข้าวหลามมะพร้าวอ่อนของเรา เราก็จะหยิบออกมาข้างนอกรอให้เขาเย็นแป๊บนึงเดี๋ยวเรากลับมาชิมกันนะคะ
ก็ได้เวลาของเราลงมือชิมกันแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนเพื่อนหน้าตา หอมหวานมันรสชาติไม่แพ้กับข้าวหลามที่เราทำในกระบอกไม้ไผ่เลยนะคะเพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะเพื่อนๆว่าจะอร่อยไหม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปหน้าครัวอิ่มอร่อยมีเมนูเด็ดๆอะไรแบ่งปันสู่กันทำกินนะคะ คลิปนี้วันนี้แค่นี้นะคะบ๊ายบายเราเจอคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ